สียงเพลงไม่ได้ เข้าไปแล้วจะซื้อของ <laughs> เอาอะไรคะ
ลูกตา
ลูกกระตามันจะมีหรือเปล่าลูกกระตาน่ะ มีแต่ลูกกระตาเอมอ่ะ
เอ้ย ลูกตาเหมือนเซเว่นก็ไม่มี
ใช่ปะ อันไหนอ่ะ ลูกกระตาแบบไหนอะคะ
ลูกตาแบบเยลลี่ลูกตา
เยลลี่ลูกตา ไหนเยลลี่อยู่ฝั่งไหนนู่นฝั่งนู้นเยลลี่อ่ะ
ไหนอะ เนี่ยเหรอ
ใช่เยลลี่อยู่แถวนี้หาที่มีไหม
โมมี่
ไหนอ่ะ
โมมี่
ไปดูขนมอย่างอื่น
กับใบช็อกโกแลต
อ๋อใช่วันนี้ช็อกโกแลตอ้วน ช็อกโกแลตของอ้วน อันไหนเนี่ยเต็มเลยเนี่ยช็อกโกแลต โอ้โห <laughs> ทานแล้วก็ผอมมากเลย
ใช่
พุงป่องเลย อ๋ออ๋ออ๋อ <laughs> เอาอะไรเอาอะไร
อยากช็อกกี้ช็อกกี้อ่ะ
เอ็มทานเหรอคะ
ไม่เคยทานแต่มันไม่มีอะไรตัด
ไม่เอาถ้าไม่มีอะไรตัด เอาไปทานบนรถ เอาอะไรต่อ อันไหนคะ
ทำไมต้องอะไรตัดว่าหมาฉีกไม่ได้หรอคะ
อันนี้ไหมหรืออันนี้
ไม่เอา
น่ารักดี
ไม่เอา
ไม่เอาเบื่อแล้ว
ไม่เอา
ฮะ ก็บนรถมันไม่มีที่ตัดอ่ะเอาอย่างอื่นสิ
แล้วทำไมมัมหมาไม่แกะเอาล่ะ
อ๋อแกะไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มาหมามาหมามาหมาพันธุ์ไหน
มาม่า
อ๋อใช่ต้องหมามา
มาหมา
เอ้ย
มาหมา
เอาได้ยังเนี่ย
อันนี้ทำไมหมาแกะไม่ได้
มาม่าไม่มีที่ตัดน้องเอ็มเอาอันอื่นสิคะ
อยากหัน
ว่าป๋าก็ไม่มีที่ตัดเดี๋ยวไม่ได้ทานนะ
ไปหาอะไร
เอาอะไร นานนาน เอาเร็วๆอ้วน อ้าวได้ยังอ่ะ
บ้าเดียว
หลายแป๊บละ เอาอะไรดีเนาะ
เอาหิน
ไหนเอาอะไร
เอาหิน
โอ้ยก้อนหิน
เอาก้อนหิน
ปลาหัวแตก ฮะ
เอาก้อนหิน
เอาก้อนหินโอเค รอจ่ายตังค์ เออเอาไปจ่ายตังค์แล้วอันนี้ จ่ายตังค์ จ่ายตังค์ โอเค